ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อธัญสรสงศิรินะคะชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะปัจจุบันก็คือทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดอุดรนะคะ ถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นสถาบันสอนธุรกิจความงามที่ได้มาตรฐานอันดับหนึ่งก็เลยค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วก็เชื่อใจที่อยากจะเรียนที่นี่นำความรู้ที่นี่ไปเปิดร้านด้วยอะค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ข้อมูลต่างๆเนี้ยค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายเพราะว่าโดยส่วนตัวคือเราไม่มีพื้นฐานมาก่อนคือ คุณครูก็สอนให้เข้าใจง่ายคุณครู friendly ทุกคนแล้วก็เพื่อนร่วมคลาสก็ friendly ด้วยคือเราก็จะร่วมแบ่งปันความรู้กันตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะแนะนำมาเรียนที่นี่นะคะ